สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะฮะ วันนี้บอลจะมาสอนวิธีการออกออเดอร์นะครับสำหรับพี่ๆมือใหม่ที่ยังเทรดกันไม่เป็นนะ โอเค มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับ เข้ามาในแอป เอ็ม ที โฟร์ นะครับ หน้าแรกที่เข้ามาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็คือหน้าคู่เงินนะ มันก็จะมีคู่เงินเยอะแยะมากมายให้พี่ๆเลือกเทรดนะครับ ว่าจะเทรดคู่ไหน แต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เจอคู่เงินที่พี่ๆต้องการกดมาตรงนี้นะครับ โอเค เราก็กดอันแรกนะมันก็จะมีคู่เงินเยอะแยะมากมายให้พี่ๆได้เลือกนะครับ แต่ว่าบอลอ่ะกดออกไปเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเทรดหลายคู่นะ มันก็เลยเหลือแค่นี้นะครับ และถ้าเจอคู่เงินที่พี่ๆต้องการแล้วเนี่ยให้กดบวกสีเขียวๆด้านหน้าคู่เงินได้เลย แล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ มาในหน้าแรกเนี่ยมันจะมีคู่เงินนะครับผม แล้วก็ข้างใต้ของตัวย่อของคู่เงินเนี่ยจะมี spread เขียนว่า spread นะครับ ก็คือค่าธรรมเนียมนะครับในการออกออเดอร์ในแต่ละครั้งนะครับผม โอเค แล้วก็จะมี new low new high บอกชัดเจนนะครับ และถ้าสมมุติว่าเลือกคู่เงินที่ต้องการจะเทรดได้แล้วเนี่ยก็กดเข้าไปนะครับ จะมีการซื้อขาย มีกราฟ มีรายละเอียด แล้วก็กดเข้ามาดูกราฟก่อนเพื่อดูแนวโน้มนะครับ ว่ากราฟมันกำลังจะขึ้นหรือมันกำลังจะลงนะ ถ้าเลือกได้แล้วนะครับ วิเคราะห์กันมาก่อน อย่ากดมั่วๆนะครับ เสี่ยงดวงไม่ดีนะ ไปวิเคราะห์กันมาก่อนนะครับ ว่ากราฟมันจะขึ้นหรือลง อ่า เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่าง ถ้าสมมุติว่าวิเคราะห์ได้แล้วเนี่ย ให้กดมาตรงนี้นะครับ มันก็จะมีการซื้อขายนะครับ ก็คือ sell อยู่ฝั่งซ้าย ถ้าคิดว่ามันจะลงนะครับ ให้กด sell ถ้าคิดว่ากราฟมันจะขึ้นก็กด buy นะครับ แต่ก่อนที่จะออกออเดอร์ให้ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ lot size นะฮะ ปรับขึ้นปรับลงได้นะครับ เพื่อให้เหมาะสมกับพอร์ตของพี่ๆทุกคนนะครับ แต่ละคนออกไม่เท่ากันนะ คำนวณดีๆนะครับให้มันเหมาะสมกับพอร์ตของเราป้องกันการพอร์ตแตกนะครับผม อย่าใส่หลอดมั่วๆนะ ถ้าไม่รู้วิธีการคำนวณ ทักมาหาบอลทักมาหาโค้ชมอสได้นะครับ เดี๋ยวจะแนะนำให้นะครับผม แล้วก็ถ้าเลือกได้แล้วว่าจะออก sell หรือ buy ก็คลิกเลยนะครับ สมมุติ อ่าผมกลับไปดูใหม่ ตรงนี้ถ้าคิดว่ามันจะลงก็เข้ามาแล้วก็กด sell นะครับโอเค นี่คือการออกออเดอร์เรียบร้อยเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันจะไปอยู่หน้าไหน มันก็อยู่หน้านี้นะครับ คลิกเข้ามา อันนี้คือออเดอร์ทั้งหมดนะครับ ที่ผมได้ออกไว้นะครับผม และที่เราออกไปเมื่อกี้มันจะอยู่อันล่างสุดนะครับ อ่า อาจจะงงว่า เอ้า ออกออเดอร์มาเมื่อกี้ทำไมมันติดลบตั้ง สิบจุดห้าเก้า เหรียญ อันนี้คือค่า spread นะครับ ที่ผมพูดไปตอนแรกก็คือค่าธรรมเนียมนั่นเอง และถ้ากราฟมันวิ่งไปในทิศทางที่พี่ๆเลือกไว้นะครับผม เอ่อ เงินมันก็จะค่อยๆลดนะครับ จากติดลบสิบเหลือติดลบแปดแล้วเห็นไหม อันนี้คือถ้ากราฟมันไปในทิศทางที่พี่ๆเลือกนะครับ แล้วมันก็จะติดลบน้อยลงเรื่อยๆ แล้วก็กลายเป็นตัวเลขสีฟ้าก็คือบวก นั่นก็คือกำไรนั่นเองนะครับ อ่าโอเค แต่ผมก็พูดแบบติดติดขัดขัดๆบ้างอะไรอย่างนี้ออเดอร์มันก็เลยมาเพียบเลย <laughs> อย่างที่เห็นนะครับ โอเค จบกันหน้านี้ไปไปดูหน้าต่อไปนะครับ ก็คือประวัติ อันนี้คือประวัติในการเทรดนะครับ ว่าเราเทรดมาได้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนไปเท่าไหร่ก็จะอยู่ในหน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ดูได้ว่าเป็นรายวัน รายสัปดาห์ รายเดือนอะไรอย่างนี้นะครับ ถ้ากดมาที่รายวันก็จะดูอ่าวันนี้ผมเทรดไปได้กำไรเท่าไหร่ขาดทุนเท่าไหร่ก็จะมาอยู่หน้านี้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเค ทั้งหมดก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าสงสัยตรงไหนทักมาถามส่วนตัวได้นะครับ เดี๋ยวยินดีให้คำแนะนำนะครับผม โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ